พี่ใบหม่อนอะบอกว่าถ้าเกิดว่านานาว่างอะเดี๋ยวแบบให้ใบหม่อนไปแบบยึดช่องได้นะคะ
พี่ก็แค่แบบสงสารช่องแชทที่แบบเออเดี๋ยวนานะไปแล้วจะเหงาก็เลยว่าจะเข้าไปดูแลแทนให้เหมือนพี่โปจิไม่อยู่แห่หัวจะเหงาใบหม่อนก็คือเป็นคนดีไงต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ได้คาดหวังอะไรจริงๆเมื่อไหร่เนียจะยอมให้หนูยึดนะ
แป๊บนึงนะ แค่เวลาแนะนำกับคนอื่นปกติคุณไม่ได้มีช่องแต่ว่าเห็น
อ๋อไม่มีช่องเป็นของตัวเองค่ะเน้นยึดช่องชาวบ้านเขาอยากติดตามเหรอคะพอดีปกติยึดหลักอยู่ช่อง Pochi Pochi ค่ะที่เหลือก็ <humming>
โอ้โห โคตรเหี้ยเลยปกติแล้วชอบไปเสียบช่องคนอื่นค่ะ
โคตรแย่
<laughs>
หนูจะไปเสียบทุกช่องเลยสินะ
หนูทำคอนเทนต์อะไรอ๋อชอบเสียบช่องคนอื่นค่ะช่อง
แย่ชิบหายใช้คำว่าเสียบแล้วมัน
ช่องนี่หมายถึงอะไร คือน้องเป็นสาวเสียบอย่างนั้นเหรอครับ
พี่อยากจะลิ้มลองการโดนเสียบแบบไหนล่ะครับ
มึงควรจะหมายถึงเสียบช่องใช่ไหม
เสียบช่องหนูแบบหนูมี tool เยอะมากเลยพี่พี่อยากให้หนูเสียบช่องพี่แบบไหนพี่บอกมาได้เลยพี่
คุณชั่ว